สวัสดีครับผม GRAAZIP ครับแล้ววันนี้อยู่ใน Rainbow Six ไอ้พ่อหนุ่มอัสคาบันนี่คือซันนี่ส่วนพ่อหนุ่มจีนฉินฉางนี่คือชินเฮ้ยกูได้ตัวใหม่ว่ะ กูได้
ชั้นสามเลย
แคปแคนแคปแคน
ขับคาน
อ๋อแคปแคนนะขับแคนเออกูได้ขับแคนมาเล่นว่ะขับแคน
ขับคาน ตัวเล่นง่ายตัวเล่นง่าย
งั้นกูจะได้เป็นขับแคนแล้วกันนะปืนพกต้องเป็นโอ้ยเชี่ยก๊อก18ใช่ไหมวะ GSH 18นี่มันหมายถึงก๊อก18ใช่ไหม
Yes sir
เย้
ไอหมอ
เฮ้ย กูแคปแคนมันโดนแคปแคน
ขับคายครับ ขับคายครับคา
แคปแคน
ขับขาด้วย
แคปแคน
คายครับคา
มาแล้วแคปแคน แคปแคน แคปแคนหนึ่งเรียกแคปแคนสอง โอเคแบบแรกปิดประตูกันเลยอุ้ยกดอะไรปิดประตูว่าลืมกด F กูลืมยันปุ่มปิดประตูไอ้พวกมึงคิดไง เสียงอะไรวะ
เอ้ามันวางไม่ได้แล้วเหรอวะ
บันไดต้องปิดปะ
ปิดปิดเลย
ถ้าเพื่อนวางไว้กูปิดแล้วกันนะประตูตรงบันไดอ่ะ เพราะว่าบันไดมันอันตราย
ขี้โม้เลย
โอ้ยมีเปียโนด้วย กูเล่นได้ไหม เล่นเปียโนไม่ได้เออ action part
เล่นเปียโนได้ไหมวะถามอะไรอยู่วะ
ใครๆก็อยากเล่น โอเคพวกมึงเหมือนมันจะเริ่มแล้วใช่ไหม
ดูไอ้เหี้ยนี่ดิ มาจากทางไหนหลัง
เฮ้ย
แม่งโหดแล้วไอ้เหี้ย มีใครเจ็บปะ
ไม่มี
No no no
ยังไหวยังไหว กูดูบันไดแล้วกัน ตรงนี้ต้องพังประตูมาถึงจะเจอโอเค ตรงนี้มีบันไดเฮ้ย เฮ้ยเหลือ3แล้วเอ้าใครตาย
โลม มันโลมจากชั้นล่างเหรอวะ มาจากชั้นล่างนะชั้นล่างสุดเลย
ชั้นล่างใช่ไหมกูเห็นเพื่อนละเพื่อนแม่งบุ๊กวอกแบนแบนไปดูอยู่ เฮ้ย เพื่อนยิงเหรอ ยิงน้ำเฮียอะไรอ่ะเอ้าเฮ้ยใครยิงวะ เฮ้ย ตรงกู
มึงดูไม่ขับขาดจริงเลยนะ
เสียง มาแล้ว ตรงกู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  ลูกซองในระยะนี้ เฮ้ยเชี่ยเอ้ยแม่งมาเป็นโดนไอเวน อ้า กูตาย มันขึ้นมาแล้วท่านี่ตรงไอ้ป้อมปืนใกล้บันไดอ่ะ
ตายแล้ว ตายตั้งนานแล้ว
เอาตายกันหมดเลย โอ้ยเกมมันยาวอ่อน
กินได้แล้วโดนของไป
เอ้ย นี่ใครว่าฉิงช้างนี่หว่า ฉิงช้าง ฉิงช้าง
อยู่ไหนดูกล้องหน่อยดิ
ฉิงช้าง
ดูอยู่
เฮ้ยฉิงช้าง
Mission successful.
เนี่ยเป็นฉิดเหมาหมด
จริงจังอ่ะจริงจัง ไอ้เหี้ยแม่ง
มันแบ่ง
เออมันมาว่ะ
มันไม่รู้เหรอ ไอ้กำแพงไม้โง่นี่มันแบ่งไม่ได้อะมันไม่ใช่
เออ
แบ่ง
กำแพงมันไม่ใช่วอลเลย
แบ่งได้แบ่งได้แต่ต้องยิงเยอะหน่อย มันต้องเจาะหลายชั้น
โนโวน กูยังไม่รู้เลยว่าตัวกูทำอะไรได้กูเล่นเป็น
ขับคานคือวางกับดักตรงขอบ
ขอบประตูอะ
ประตูอะพี่
อ๋อ มีคนเล่นไปแล้วอ่ะ
ยัง
เดินยัง
ยังโอเคงั้นกูเล่นแล้วกันแคปค้างอ่ะ
ขับคาน
แคปแคนแคปแคนแต่กูจะเปลี่ยนเป็นปืน อื่นแทน
เอาง่ายคือเดินไม่ดูมึงเตรียมตัวตายได้เลย
วางได้เฉพาะขอบประตูใช่ไหม
ใช่ขอบประตู
ก็ขอบประตูขอบหน้าต่างครับ
แนะนำ
โอเค
ใช่
แนะนำให้วางแบบพี่คิดว่ามันจะเดินเข้าทางไหนพี่ก็วางไว้
ได้
เออแล้วก็วางด้านล่างอ่ะวาง
Protect the bombs.
เอาง่ายวางตรงตีน
กูมั่นใจในบันไดมากเลยอ่ะส่วนมากอ่ะมันต้องบันไดอ่ะไอ้เหี้ย จากใจ และตับไตไส้พุง
แล้ววันใด พี่
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
วางประมาณสองอันนะพี่
กดอะไรคือวางอ่ะเมาส์กลางเหรอ
เอากลาง
กูว่าหน้าต่างนี่มา เฮ้ยอ๋อ เฮ้ยเจ๋งดีว่ะ
อะไรประมาณนั้น
แล้วก็นี่แหละไอห้องบ้าๆนี่แหละหน้าต่างนี่มา
10 seconds to insertion.
ชัวร์ นี่ แล้วก็
Down to 5 seconds.
ประตูนี้
Op 4 has located a bomb.
ปิดไม
Get ready to engage.
้ เสร็จปุ๊บก็ใส่กับดัก สวยงาม ไงก็มา แผ่นนี่ใส่ไม้เข้าไปซะ อัดแน่นอย่าให้มันโผล่มาได้ โอเคนี่คือความม่วงกูไปพร้อม standby
หนึ่งในตัวที่โกงที่สุดของกู
เฮ้ยตรงกูบันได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 สองตัวสองตัว ตรงกู ตรงนี้ตรงนี้
ได้ได้ได้รอแล้ว
กู mark ไว้กู mark ไว้ mark สีเหลือง
ปิงใหม่ดิ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่ก็มี
mark 3
ล็อกขอบบนไว้
เพื่อนเคลียร์เปล่าวะเพื่อนเคลียร์แล้วมั้ง
You have been exposed.
Reload สักครู่
ชั้นบนตรงนี้มาตรง mark สี่มา
mark 4เหรอโอเค ตรงกูยังมีเพื่อนคุมอยู่น่าจะปล่อยได้ก่อน
ห้องห้องครับ
พักหนึ่งอะ
มา มาสองตัว mark สี่มาสองตัว
สองตัวเลยเหรอ
ตายแล้วหนึ่ง
โอเคโอเคกูคุมทางกูก่อนแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าคนละทิศกันว่ะ
ตัวซีโฟห้องนั้นหนึ่ง
อ๋อนี่มึงนี่ เนี่ยบันไดเนี่ยบันไดเนี่ยซันนี่
Your location has been compromised.
ไม่รู้ไปยังวะ จะมีร่องรอยการต่อสู้เต็มเลยมึงเป็นหมอปะ
ขวากูปิงไม่ใช่
ผมเป็นหมอผมเป็นหมอมาผมเลย
ห้องพี่
เออฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
วิ่งมาผมเลย
ได้
มันรู้อีกแล้วไอ้เหี้ยตาทิพย์บอกวะ
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย โอเคอะไรโดนเหรอ ชั้นบนปะ
ใช่ใช่ยันบน
ชั้นบน ตัวนั้นเลย
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องก็ได้วางกับดักตรงนี้ดีกว่า โอเค
สองตัว ซ้ายหนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง
วางกับดัก เชี่ยตอนวางกับดักโคตรเชี่ยโคตรเนี้ย
Down to 15 seconds.
สวย
มาอีกวะ
Op 4, last operator standing.
เป็นไง
โอ้ยเชี่ยโดนสัตว์ เอ้าเอ้าเอ้านั่นแหละ
Victorious. Hostiles eliminated.
ทิ้งช้างอีกแล้วทิ้งช้างเหรอ วันนี้ทิ้งช้างมันมา
วาเคลลี่มันเป็น วาเคลลี่เป็นตัว spot ที่ดีมากเลยนะถ้าวางมุมกล้องดีๆอะ
ไอ้พิมพ์ยี่อะไรนะ โอ้โหนี่
เอ็กซ์เรียล โซไงชิน
Be advised, Op 4 has found a bomb.
กูไม่ค่อยเข้าใจ ด้านการปิดประตูเท่าไหร่เออเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยล็อกมามึงล็อกขวากูล็อกซ้าย
ต้องไม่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 ต้อง
ไม่ต้องเหรอ โอเค เฮ้ยเขาเล่นกันงี้เหรอ
มันคือวิธีการ set site ไว้พี่ชายใหญ่
ถ้าปิดหมดมันอับอะไซส์มันไม่มีเล่นมันจะไม่มีมุมเล่นอะ
อ่าโอเค ไอ้บัน
อย่างตรงเนี้ย
ไดนี่กูไม่ค่อยชอบเลยว่ะ
Down to 10 seconds.
กูว่าต้องโผล่มาตรงเนี้ย
อย่างตรงเนี้ยตีทะลุได้ตีทะลุเลย
เนี่ยมีแน่ๆอะตรงเนี้ย
5 seconds left.
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยใครมี shotgun อะยิงทะลุได้
Op 4 has located a bomb.
ยิงทะลุเลย
Get ready to engage.
กับดักเพียบเลยว่ะตัวนี้มีเอ้ย โดน
เนี่ยไม่มีใคร force เลยนะ พี่จิมมี่ต้องไปดูแบบคลิป site set site อะบาง site มันต้องดูคลิป
ดูคลิปเหรอ
ใช่บางทีต้องดูคลิป
ได้ ติดตั้งกับดักให้พร้อม ตั้งกับดักให้เยอะ
พี่ ต้องวางแบบวางแนะนำวางตีนะพี่
ย่อวางเหรอ
มันไม่ค่อยมองกัน ไม่วางตรงเออใช่ต้องนั่งมันไม่ค่อยดูกันตรงตีน
อ๋ออ๋อมันวางโอ้วางงี้ได้เออ โอเค เพิ่งรู้ไอ้เหี้ยกูว่าทำไมมันวางกลางจังเลยวะ
มันไม่ไปดูไงตรงปีน ลงมาด้านล่าง
มา มา
โดนแถบ
แม่งระเบิดมาแล้ว เรียบร้อย
สวย
มาอีกวะวะ มาอีก
ขวา
เรียบร้อยเอ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมีเกาะอีกตัวหนึ่งมีเกาะเฮ้ยเฮ้ยมาครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้พวกมันมีเกาะ
ตาย
โอ้ยมันเห็นคุณเป็นตัวเลยเฮียกูไม่เห็นเฮียเลยสัส กูโดนสโมกอะ อุ้ยเหลือพวกมึง สองคนเลย
One friendly remaining.
อ้าวเชี่ยเหลือมึงคนเดียวแล้ว
โอ้โหแม่งอยู่ใต้เคาน์เตอร์ฮะ
ชิบหายแล้วเอ้ยตัวเชี่ยนี่แหละเออสวย
OpFor last stop standing.
มันจะอยู่หลังเคาน์เตอร์ไม่รู้เคาน์เตอร์ไหนฮะเออเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห
Mission failed. All friendlies were eliminated.
เชี่ยมันดักว่ะ
ยิงไม่ออกเลยไม่เป็นไร
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตาหน้าได้บุกละ
เฮ้ยบุกแล้วเหรอโอเคได้ เดี๋ยวดูดิถ้าบุกกูจะมีตัวอะไรให้เล่นบ้าง random เลย random เลย เฮ้ยกูได้แก๊สว่ะ อยู่จุดเดียวกับ ขิงขางอะคือแก๊สอะ ตัวเฮียอะไรวะ flip side คืออะไรสลับ side เหรอ
สโคป
กลัวตัว IQ แล้วกัน รู้สึกว่า
เกียร์ด้วย
กูชอบ IQ อ่ะ
จะไถ่
ไอ้ที่บอกกูไม่ชอบมึง
<laughs>
We need to locate a bomb.
เชี่ยมันแพทไหนแล้ววะเนี่ยค้อนเนี่ย
ไม่รู้
ทุกคนต้องเล่นจากชั้นสามเลยมึงเชื่อกู
ทำไมอ่ะ แล้วมึงมุดเข้ามาจุดเดียวกับกู
ชั้นสามเล่นง่ายสุด
<laughs> มึงอยู่หน้ากูเลยตัวนี้ แข่งโดนไหม
คนต้องเล่น ทุกคนต้องเล่นจากชั้นสามชั้นสามไวสุด
แข่งโดนไหม เอาไปแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวดูที่ชั้น3มีอะไร อุ้ยจอเสียเลยชั้น3เรียบร้อย จอพังเลย
มันวางไอ้ดักมันมีตัวมิวนะ
10 seconds to insertion.
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูอดเล่นกูเล่นโดนเลยอ่ะ
5 seconds and defuse a bomb.
ว้า เรารู้หรือยังเนี่ยว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ชั้นสามอะ
เฮ้ย พวกมึงกูไปด้วยพวกมึงดีกว่าไอ้เหี้ย กูบุกไม่เป็นว่ะ ตั้งรับกูยังไม่รอดเลย ซันนี่เอาตัวโล่มาเหรอ เคลียร์
จริงๆพี่นำให้ก็ได้
C4 ระวัง C4 C4 ระวัง
เคลียร์
ระวังเกียร์ขาดนะมีคำขาด
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ระวัง
ไหน
ผมอ้อมให้ผมอ้อมให้อยู่นี่ไป
You have located a bomb.
กูดูซ้ายนะ กูดูซ้ายมึงดูขวา
You have dropped the defuser.
เอ้า เฮ้ย
มีปะ อุ้ย
หลังมาหลังมา
หลังมา
ล่างเรา
ซันนี่โอ้ยเชี่ยเอามัน เอามัน
โอ้โห
Down to one friendly.
โอ้
แม่งวนไอ้สัตว์
โห โอ้ยแล้วดึง
กูนึกว่ามึงจะล็อกหลังให้กูจิม
กูดูซ้ายกูดูซ้ายอยู่
กูเคลียร์เองไม่ต้องโล่มันกันได้แทบจะ
กูเห็นปุ๊บกูโดนเลย
เนี่ยร้อย เฮียเลยก็หามุมไม่ลงเล่นสักที
ชิงเอาไม่ใช่ชิงช้างเลยเหรอใช่แล้วนี่ไม่ใช่ชิงช้างเหรอ กูจะชิงช้างอย่างเดียวเลย
หามุมอยู่งั้นอ่ะ ไม่
ช้างชิงเงี้ยใช่
เฮ้ยมึงเดินอย่างอ้วนเลยเฮ้ยเฮ้ยมึงเดินอย่างอ้วนเลยเฮ้ย
ช้างชิงเงี้ยใช่
แซวไปไหนหลบเป็นคนไทย
ลองกดทีดิ
พี่
ฮัลโหล
กดยูกดยูกดยูพูด
อ๋อ เอากดอยู่อ่ะกดอยู่ ฮัลโหล Are you Thailand?
พี่มึงโดนอย่างอ้วนเลยอะพี่กลัวเขาไม่รู้เหรอพี่100
All friendlies have been
โลวะเนี่ย
ไอ้แม่งโดน <coughs> โดนเข้ามาเป็นอันนี้เลยอ่ะกูนึกว่าเกมอะไรวะ Call of Duty
อายุ100 กิโลกรัม
มาเลยเหรอเจอเลยเหรอ
ไม่ ยิงเช็คเช็ค แป๊บนึงนะ
The defuser is no longer in your possession.
เก็บนะ จิมเก็บ
The defuser has been secured.
กูจะเข้า
ให้กูเคลียร์ด้านในเหรอ
อยู่ขวาพี่อยู่ขวาอยู่
ไม่
โอ้ยอย่าตาย
ขวา
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
โอ้ไปทำไม
มุมห้องมุมห้อง
อยู่ขวาบอกอยู่
มุมห้องมุมห้องอยู่มุมห้อง
อุ้ยข้างบนพี่หลัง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 
สนี่
One friendly.
อุ๊ย
สนี่หลังอีกสนี่โอ้โหสนี่
The defuser is now secured.
โอ้ ยเชี่ย
You have dropped the defuser.
เว้ย
We have been eliminated.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนซ้อนซ้อนในซ้อนในซ้อนในซ้อนเนี่ย
เกมนี้เดินเดินไม่ระวังเดินไม่ระวังเดินโล่งๆมึงไปเช็คนะกูบอกเลยเห็นอะไรแบบขยับได้นิดเดียวมึงอาจจะได้เห็นแค่นิดเดียวของมันก็ได้
ลาวหกไอ้เหี้ย กูนึกว่ามันแรง
นิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆอะ
เฮ้ยกูเปลี่ยนตัวดีกว่าวะกูเล่นเป็น แร่สิวะตัวเหี้ยอะไรไม่รู้อะ มันมีปืนอะไรให้กูเล่นบ้าง มันมีปืนเดียวเองเหรอกูเป็นไอคิวเหมือนเดิมก็ได้เฮ้ย น่าจะเหมาะกับคนตาถั่วอย่างกูที่สุดแล้วเอาไว้สแกน
Locate a bomb.
มันยังแรงเหมือนเมื่อก่อนประชิน double barrier ที่แบบโดนอกโดนขาตายเลย
โดนขาไม่ตายแต่โดนอกตายทุกตัวทุกนัด
Your drone has found a bomb.
ไอ้ตรงม้ามอ่ะ
เฮ้ยเจอเลยเหรอ
ไม่โดนตัวไม่มีม้ามพี่แค่ตัวเว้ยเกมเนี่ย
มันคือตัวแล้วแหละ
ตัวโดนตัวโดนขาโดนขาไม่ตายโดนตัวตายเลย
บอดี้
ชั้นหนึ่งว่ะ
แต่ต้องไม่ไกลเกินนะถ้าไกลเกินมันจะลด damage
เพิ่งเล่นจุ๊บกับกูอีกนาน
กูซ่อนโดรนไว้นะเดี๋ยวกูจะเอาไว้เอาโดรนไว้ไปสแกนอีกทีนึงอะ
10 seconds to go. 5 seconds.
เล่นแบบนั้นแหละ สิ่งที่ผู้เล่นเริ่มต้นคนเล่นนะดูกล้อง
You've located a bomb.
วะ
Make your way to its location and defuse it.
วิ่งเดี๋ยววิ่งไปใกล้ๆมันกัน เดี๋ยวกูสแกนคนให้อีกทีนึง มีปะวะ
Scanning for electronic devices. Detected a bomb.
เดี๋ยวชิด เวลาพี่จะชิดหน้าต่างเราจะไม่เห็นมันแต่มันจะเห็นเราก่อน
อย่าชี้หน้าต่างใช่ไหม
ใช่ ห่างๆนิดนึงให้เรามีมุมยิงแล้วมันมีมุมยิง ขวา นี่ขับผ่านตรงนี้
มีกับดักตรงนั้นนะที่กูเล็งไว้ โดนกูอยู่ตรงช่องกับดัก
I'm calling a meeting.
โอ้โหป่าสูงไปเฮีย
มีเหรอ
มีสองตัวป่าสูงไป เสียดายป่าสูงไปหน่อยถ้าป่าต่ำกว่านี้น่าจะได้หัว อิมเซนโคตรโง่เลยตอนเนี้ย
เหมือนกูจะอยู่ใกล้ๆนะ นี่ไงกูอยู่ตรงนี้เอง มีนี่หนึ่งจุด นี่ไงไอ้เหี้ยเนี่ย กูเจอละอยู่ตรงข้ามกูเองอะ
เห็นเลเซอร์ป่ะชินซ้ายเอง
ของเพื่อน
เอาเลเซอร์
อะไรวะ
ห้องครัวห้องครัว
มาชัวร์ เสียงนี้
ซีโฟ
First rule of a fight.
ขึ้นมาเพื่อน
Your feet.
เอ้า
พุ่งออกมาปาด
อยู่นานไม่ได้ว่ะ โอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยเวทไอ้โอ้โหยิงทะลุสองเลยไอ้เหี้ย
มึงยืนซ้อนกันเนี่ย
เหี้ยคุ้มเลยเหี้ย